มาดูอีกหนึ่งคู่นะครับที่สนามทุ่งทะเลหลวงนะครับสุโขทัยเปิดบ้านเฉือนชนะอุบลยูเอ็มที 1-0 ครับผม
ครับคู่นี้ก็ตามคาดนะ
ครับผม
ครับสุโขทัยเรียกว่าดูชื่อชั้นดีกว่าตอนแรก
ครับ
อันดับดีกว่านะครับแล้วก็ชนะด้วย 1-0 ไอจิว่ามาตินนะฮะดาวเตะมาดากัสการ์
ครับ
นะครับก็เรียกว่ากลับมาสู่ทีมแล้วก็ยิงประตูได้เลย
ครับผม
ก็ต้องยอมรับว่า3กองหน้าเขาดีจริงๆมาตินนะครับเอนจิว่านี่แหละแล้วก็โบนิยา
ครับผม
แล้วก็บาโจ นะครับ 3คนนี้คือใครก็ได้
อืม ครับผม
นะพร้อมจะเป็นตัวแปรตัวเปลี่ยนแล้วก็ประตูเดียวก็คือจบเลยนะครับชนะอุบล 1-0 ก็ เกมอาจจะผิดคาดกับที่หลายคนคิดไปนิดนึง
ครับผม
ว่าอุบลอาจจะต้องมาสู้แล้วก็เรียกว่าอาจจะมีสกอร์กลับไปไหมอะไรเงี้ยแต่สุโขทัยก็ผิดคาดปกติในบ้านเขาจะบู๊แหลก
ครับ
นะแต่เมื่อวานไม่ใช่อย่างนั้นเขาพยายามครองเกมแล้วตอนนี้เริ่มกลับไปเน้นเป็นแต้มอีกแล้ว
อืม
เน้นเป็นแต้มแล้วก็เน้น3แต้มแบบนี้เพราะว่ามีช่วงหนึ่งเขาอาจจะมันไปหน่อย
ครับ
นะครับกับการที่หลายคนมองว่าต้องสู้ทุกทีม
ครับ
แล้วมันมีช่วง3แมตช์ที่เขา
พลาดไป
พลาดแล้ว
อืม
ก็เลยมีการประชุมทีมกันแต่ในจุดนี้ก็เข้าสู่เรียกว่า
ครับผม
จุดที่สุโขทัยต้องการแล้วก็คือต้องการมีแต้มแล้วก็3แต้มในบ้านตัวเองถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายส่วนอุบลเองไปเยือนแพ้
ครับ อืม
0-1 ก็ไม่น่าเกลียดนะ
ครับผม
พวกเขาก็เล่นได้ดีแต่ว่า อย่างว่าที่ขาดนะสุโขทัยดีกว่าจริงๆ
ครับ